สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไล้นะคะ วันนี้เรามา ดูนะคะว่าแม่พันธุ์นะคะสมมุติถ้ามีเพื่อนๆนะคะ อยากจะทำแม่พันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราให้ได้เยอะๆนะคะ เราจะทำแบบไหนนะคะ มีเพื่อนๆถามมานะคะ ว่าเขาจะทำยังไงให้ได้พันธุ์เยอะนะคะเขาจะตัดยอดได้หรือยังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงก่อนนะคะ แล้วค่อยไปดูกันจ้า ละเราไปดูกันดีกว่า ทุกคนนะคะจะเห็นว่าเอาอันนี้เลยแล้วกันนะคะ นี่ เอาตัวอย่างแบบง่ายๆนะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆนะคะ เอามาปลูกแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆปลูกแบบนี้อย่างที่เพื่อนมีเพื่อนคนนึงนะคะ ถามมาว่าอ่าเราสามารถตัดยอดได้หรือยังนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ ต้นอย่างนี้เราปลูกมาได้ประมาณที่เขาตั้งหลักได้แล้วนะคะ ตั้งหลักได้แล้วเราก็นี่เลยค่ะ ทุกคนถ้าเป็นยอดอย่างนี้นะคะ เราอยากให้ได้ให้เขาแตกเยอะเพราะเรามีพันน้อยนะคะ หักเลยค่ะนี่นะคะ ทุกคนมองทันไหมเมื่อกี้ หักเลยค่ะ เพื่อให้เขาแตกตานะคะ ถ้าเราลดน้ำนะคะหักเลยค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ต้นใหญ่ประมาณนั้นนะคะ ให้ต้นใหญ่ให้ต้น อวบอะไรไม่ต้องนะคะ เพราะว่าเราลดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลอยู่แล้วนะคะ เราก็อย่างนี้เลยนะคะ ให้เขาแตกตานะคะ ทุกคน อันนี้ก็เพื่อนๆหายสงสัยแล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะ ต้นประมาณนี้เลยค่ะ หักได้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้หักแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาตาตามกิ่งอ่าตามใบแบบนี้นะคะ นี่นะคะ จับประมาณนี้นะคะ ถ้าเขาแตกเขาก็จะแตกประมาณนี้เลย นะคะ ทุกคน ค่ะ อันนี้ก็หักให้ดูกันเลยนะคะ ว่าถ้าเขาจะแตกตานะเขาจะแตกแบบไหนนะคะ เราจะหักได้หรือยังนะคะ ถ้าสังเกตที่เราปลูกนะคะ ถ้าเราปลูกแล้วเขาตั้งหลักได้นะคะ เขาไม่ตายแล้วนะคะ เรารดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างดีเขาไม่ตายแล้วหักเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเรารดน้ำเราใส่ปุ๋ยดูแลนะคะ เดี๋ยวเขาก็โตขึ้นมาอีกนะคะ โตขึ้นมาแล้วก็มีตาขึ้นมาอีกนะคะ ประมาณนั้นเลย หรือบางคนนะคะ เราเราก็จะ ใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะ อาจจะตัดประมาณนี้นะคะ ตัดประมาณนี้เลยนะคะ หรือตัดให้ตามนอยก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเขาก็แตกนะคะ ทุกคน ค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าของเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นสาระดีๆนะคะ มาฝากทุกคนอีกนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นพันสามเก้าศูนย์สี่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะสามเก้าศูนย์สี่นะคะ ทุกคนเห็นไหม วันนี้แดดนะคะ อันนี้พูดถึงคนที่อยากได้พันธุ์เยอะๆแต่เขาอ่าเขาต้องการกิ่งตาเยอะๆนะคะ ก็คือ อ่าเพราะว่าเขามีกิ่งตาน้อยทำแบบที่เจ๊บอกเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นต้นเล็กขนาดนี้ก็ได้ แต่เราสังเกตดูว่า เขาตั้งตัวแล้วเขาอ่า เหมือนกับว่ายังไงเขาก็ไม่ตายแล้ว เรารดน้ำใส่ปุ๋ยอยู่ตลอดนะคะ เราก็หักหักเลยหรือว่าใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน หักเลยตัดตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเจ๊จะลองหักให้ดูเลยนะคะนี่ค่ะ จึ๊บ หักเลย อันนี้ไม่ได้เอากรรไกรมาเอากรรไกรมาหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวดูหน้ารถก่อนนะคะ นี่นะคะเอามา มา เราไปตัดกัน นี่นะคะ ตัดเลย จึ๊บ นี่นะคะ ตัดแล้วก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เห็นไหม เนี่ยตัดออกมาแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะงอกตานี้นะคะ ตานี้งอก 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 ตานี้งอกนะคะเดี๋ยวเราก็ดูเอานะคะ ว่าเราจะเอาไว้กี่กิ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็หายไขข้อสงสัยแล้วนะคะ ว่าเรา ต้นเล็กขนาดนี้เรา มีมีกิ่งน้อยเราจะทำยังไงตัดได้หรือยังนะคะ อันนี้ก็หายข้อสงสัยแล้วเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นก็โตขึ้นนะคะ ตาก็แตกนะคะ ทุกคนจ้ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ